โอ้ย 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 หอมคักพี่น้อง โอ้ยไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปไปไป อู้ นี่ครับน้ำผึ้งที่คั่นมาครับผม นี่ครับ เติมเหลือแปดขวดครับ น้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สดจากธรรมชาติน้ำผึ้งเดือนห้าครับผม สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง นี่พาพี่น้องมาเลาะหามิมเก่าพี่น้องเนาะนี่ครับ นี่ไม้ข้างทางพี่น้องนี่แวะมาข้างทางพี่น้องเห็นเจอรังนึงพี่น้องนี่ครับ อยู่เกาะไผ่โจทย์นี่พี่น้องนะครับ แต่ขี่รถมาทางนี้พี่น้อง ขี่รถมาแต่ทั้งที่มาเจออยู่นี่พี่น้อง หางใหญ่อยู่ได้พี่น้องไปเบิ่งครับ ขี่รถออกมาบ่ได้บ่โดนพี่น้องบ่ถึงถึงครึ่งกิโลเลยพี่น้องขี่มาจากบ้านพี่น้อง นี่เจออยู่นี่พี่น้อง นี่ครับ อู้หางบ่เริ่มเลยพี่น้องเอ้ย แต่คือมีเอากันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่าจะมาหรือบ่มาหัวน้ำงามบ่ครับผม พี่น้องหัวน้ำงามงามพี่น้องนะครับ หัวน้ำใหญ่เลยพี่น้องนะครับสุดยอดเลย โอ้โห สูงกันพี่น้อง <laughs> ข้างทาง ไปครับผมไปตัดน้ำกันครับพี่น้องเสียเวลาครับ นะครับพี่น้อง ครั้งแรกพี่น้องโอ้โหนะครับหางเบิ่มเลยพี่น้อง กอไผ่โจทย์ข้างทางเลยพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ย หางหัวหน้าบักงามเลยพี่น้องเลยผ่านถูกมือถูกมือหนูหางนกพี่น้องไม่ได้แวะเข้าไปเบิ้ง ไม่ได้ลงแวะเข้าไปเบิ้งพี่น้องเป็นหางมิมพี่น้องนะครับ โอ้เจียวครับพี่น้องเก็บครับผมหาต่อครับ เย้ ครับพี่น้องหลังจากที่เอาอยู่เนี่ยครับริมทางอยู่เนี่ยพี่น้องแล้วขี่รถมาขี่รถมาให้จอดมาเบิ้งไอ้พุ่มไม้ใหญ่เนี่ยพี่น้อง นะครับ เจออีกหางหนึ่งพี่น้องนะครับสูงเลยพี่น้องนะครับ <laughs> ต้องปีนขึ้นเดียวเลยพี่น้อง หางเบิ่มเลยพี่น้องไปครับผม อาจจะเบิ่งได้ขึ้นไปท้ายนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันคือจะปีนยากอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเอาลงไปเบิ้งครับผมไปครับผม ครับพี่น้องนี่ครับครั้งที่สองมาแล้วพี่น้องโอ้โหหัวหน้าบักเอฟเลยพี่น้อง โอ้หางเบิ่มเลยพี่น้องเอ้ย เจอครับพี่น้องไปหาหางที่สามครับพี่น้อง สุดยอด ไอ้ หลังจากที่ขี่มาครับถนนตามถนนเนาะพี่น้องเจออีกหางหนึ่งแล้วพี่น้องเลยครับ นะครับ หางเบิ่มเลยพี่น้อง อยู่ไอ้ป่าต้นมะขามเลยพี่น้อง ไปครับผมขับไปตัดน้ำกันพี่น้องไปครับ ปตินขี่มาขี่มาเดี๋ยวเขามาซอยนี่พี่น้อง ว่าจะไปทั้งบุญที่เคยหาได้พี่น้อง ที่ไปเห็นในคลิปก่อนเนี่ยที่ว่าอยู่สูงพี่น้องว่าจะไปเอา มองเข้ามาเห็นเลยพี่น้องเห็นต้นอยู่พี่น้อง หางเบิ่มเลย อยู่ต้นมะขามพี่น้อง แต่เขาไปเอานะครับพี่น้องนะครับผม พี่น้อง ครับ หางเบิ่มเลยพี่น้อง มีข้างทาง โอ้ยเจียวครับพี่น้องหาต่อครับ ใส่เวลาประมาณมาถึงนาทีพี่น้อง มุดลวดน้ำผมมาเดี๋ยวเพิ่นจะว่าพี่น้องบ่รู้ว่าเพิ่นห่วงบ่ห่วงแต่เอามาแล้วพี่น้อง ครับผม ครั้งที่สามครับพี่น้องไปไปเบิ่งต่อครับพี่น้องว่าจะมาอีกว่าไปครับผม โอ้อากาศร้อนเลยพี่น้องเลย พักจกกินน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวแวะมาเอา มีมหังที่เจอไว้อาทิตย์ก่อนพี่น้องที่มันอยู่สูงๆพี่น้องมีต้นงิ้วน้ำนะพี่น้อง แก่แอปเปิลไปจุดเครื่องลูกกันพี่น้อง <laughs> เติมพลังก่อนเอาสองหังมานี่ก็ แม่เลยพี่น้องเลย เฮ้ยหมดแรง เมื่อยก็พัก เอาไว้ก็เอาพี่น้องเอาไปได้ก็จะฝืนสไตล์หนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นนะพี่น้องเนาะ กินแอปเปิลเหมือนกันพี่น้อง มีประโยชน์หลายเด้อพี่น้องแอปเปิลพี่น้องทำร่างกายสดชื่นอากาศร้อนจ้ะ เพิ่มพลังได้อีกต่างหาก อืม ยอดครับ เดี๋ยวไปเอาเหมือนกันนะพี่น้องครับผมครับ ครับพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง <laughs> ใส่ต้องปีนด้านนี้พี่น้องพี่ตัดออกนะพี่น้องเอ้ย ข้างๆที่เป็นต้นไอ้ งิ้วน้ำพี่น้องไปครับผมหางเบอร์เริ่มเลยพี่น้องไปเอาเหมือนกันครับ โอ้พี่น้อง โอ้ย ดูอะไรพี่น้องเนี่ยครับ ตอดนมจากดิน โดนไปหลายแม่เลยพี่น้องคนนะครับ ไอ้ยะ โอ้ ดูคักพี่น้อง โอ้หางนี่ดู โอ้โดนหลายแม่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โห หางเอฟ นี่ฮะหางมันพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวมาบ่ได้ โอ้ยดูดูดู โอ้ย โอ้ย ดู ตอนคักพี่น้อง โอ้ยไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปไปไป โอ้ เจ้าครับ ดูกระดูกมันยังเอาได้ครับเจ็บ ตัวมันหลายแม่แล้วพี่น้องเอ้ยข้าไม่ได้ใส่หน้ากากนี่ครับ เห็นว่าครับพี่น้อง มันติดตรงหน้ากาก นี่ฮะ หลายแม่เลยไหมคุณ นะครับ พี่น้อง ต่อตัว ได้มงซอยไปหลายพี่น้อง หลายแม่เลยแหละแต่มือนี่โอ้โห หนึ่งสอง สาม อู้ เกือบสิบแม่พี่น้องคุณนะครับเห็นไรบ่ครับพี่น้อง โอ้ดูคักอีหลีพี่น้อง ถึงว่า นุ่มสังนุ่มจากวัดพระทินเนี่ยสังเกตพี่น้องเวลาล้มควันเนี่ยปกติมีมันจะหดพี่น้องอันนี้บ่หด มีแต่แบบมันตีปีกใส่ตั้งแต่พี่น้อง แบบพร้อมปะทะเลยโอ้โหก็จะขึ้นไปได้พี่น้อง อ๋อ ดูคักดูแน่พี่น้องเอ้ย โอ้นะครับ หัวน้ำพี่น้องโอ้ยังแจ่มเลยพี่น้องซีดเจียวครับ <laughs> ไปครับลองไปหาอีกก่อนพี่น้องว่าจะมาถึงประมาณนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขอเก็บอนุญาตเก็บก่อนนะพี่น้องนะ สุดยอด เจอรังที่ห้าแล้วพี่น้องนี่ครับ ฮะ ดูพี่น้อง ครับจะไปนู่นเนี่ยพี่น้อง มองเห็นแต่ไกลเลยพี่น้องไปเบิ้งครับ พี่น้อง ลองแวะเขามาเบิ้งไอ้ปลาโขกพี่น้องใบไม้แบบโอ้แห้งเป็นพี่น้องนะครับ อุ้ยใบไม้เลยไหม ย่างไปย่างมาเจอพุ่นนะครับ หอยอ่อนต้นอยู่นะพี่น้อง นะครับ โอ้มีอย่างบังพี่น้องเลย นะครับ สุดยอดเลยไหม นะครับโอ้โหหลังเบอร์เริ่ม ไปพี่น้องขออนุญาตเก็บครับผมตัดครับ มาแล้วพี่น้อง หางเบอร์เริ่มเลยพี่น้องนะครับ หัวน้ำโอ้สุดยอดเลยพี่น้องนะครับ โอ้โดนเกี้ยวอยู่น้อยนึงพี่น้อง <laughs> บริวารมีกิ่งอยู่ด้านบนพี่น้องกระจัดกระจายเลยพี่น้องเอ้ย เอา เอาหลังมาฝากผู้เฒ่าพี่น้อง โอ้แจ่มครับพี่น้อง หลังที่ห้าพี่น้องเจ่มครับผม หาไอ้มิมเลาะทางแล้วก็หาปลาโขกพี่น้อง สุดยอดแล้วครับมีแต่หัวน้ำแจ่มๆพี่น้องมื้อนี้พี่น้องไปครับเบิ่งว่าจะมีรังที่หกบ่พี่น้องไปครับผม ไปครับเยี่ย ครับผมรังที่ห้าพี่น้อง สรุป มื้อนี้ครับก็ได้ห้าหางเนี่ยพี่น้องนะ นี่สี่หางอยู่ในนี่พี่น้องเต็มตะกร้าเลยพี่น้อง มีแต่หัวน้ำใหญ่ๆพี่น้องนะครับ โอ้เจ๋วเลยพี่น้อง หามิมข้างทางแล้วก็แวะปลาโคกนะพี่น้องเนาะ ว่าเจ๋วอยู่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ ครับผม ยอด ครับผมพี่น้องครับสำหรับภารกิจมื้อนี้ก็ถือว่าเสร็จความสำเร็จอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ไปหาหางนะพี่น้องเนาะเป็นการหามิมเดือนห้า เลาะข้างทางแล้วก็มาแวะปลาโคกที่เคยเจอไว้พี่น้องก็ได้ไปทั้งหมดหาหางนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าได้อยู่ได้กินอยู่ช่วงนี้ก็เก็บโอสถจากธรรมชาตินะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องหนุ่มจัตุรัสพาถิ่นนะครับผมสำหรับมื้อนี้หนุ่มจัตุรัสพาถิ่นขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผมสวัสดีครับ มันๆครับ